สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสำหรับเช้านอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจจะมาสปอยให้ฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Bhoothnath เพื่อรักต่างภพซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยดูสมัยที่ยังเป็นเด็กอยู่เลย พอนึกขึ้นมาได้ก็เลยอยากจะมาสปอยให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน โดยนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คืออมิตาบาจันรับบทเป็นไกลาชนาธหรือบุตนาชคุณลุงผีผู้ห่วงบ้านของตัวเอง อามันซิดิกิรับบทเป็นบันกุเด็กน้อยผู้ที่มองเห็นลุงผีบุตนาช จูฮีชอรารับบทเป็นอัญจลีคุณแม่ของบันกุซาลุคานรับบทเป็นอดิเตียคุณพ่อของบันกุโดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือบุตนาชลุงผีที่คอยวนเวียนอยู่ในบ้านไม่ยอมไปไหน และก็คอยหลอกหลอนไม่ให้ใครมาอยู่ที่บ้านของเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เจอกับบันกุเด็กชายที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ และสามารถมองเห็นบุตนาชได้ โดยที่เขาไม่กลัวบุชนาชเลยสักนิดจนเวลาล่วงเลยผ่านไป ทั้งสองคนก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนรักกัน และเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันแน่น่าดูใช่ไหมล่ะเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมานะครับณบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งได้มีหนุ่มสาวคู่รักคู่หนึ่งเข้ามาดูบ้านหลังนี้ซึ่งไอ้ผู้ชายเนี่ยก็ตื่นเต้นหลั่นล้าใหญ่เลยแต่แฟนสาวของเขากลับเจอเรื่องแปลกๆไม่ว่าจะเจอแฟนหนุ่มของเธออีกคนทั้งทั้งที่แฟนของเธอเพิ่งจะเข้ามาหรือเธอก็เห็นคนแปลกๆยืนอยู่นอกหน้าต่างซึ่งแฟนหนุ่มของเธอก็ไม่เชื่อเรื่องผีร้องโวยวายสาดไฟฉายไปทั่วจนได้เจอกับผีเจ้าของบ้านเช้าวันต่อมานายหน้าก็ได้มาล็อกบ้านหลังนี้และไล่ให้พี่หนุ่มขี้เมาแอนโทนีออกไปจากบ้านซึ่งแอนโทนีก็บอกกลับไปว่าบ้านหลังนี้เป็นของเขาใครจะมาอยู่บ้านหลังนี้ตัดไปที่ครอบครัวของอาดิเตียหลังจากที่พวกเขาได้ลงเรือมาถึงที่เมืองพวกแท็กซี่ก็มามุงแย่งกันใหญ่เลยแต่พออัญจารีบอกว่าจะไปที่นาร์ทวิลล่ามันก็ทำให้พวกแท็กซี่รีบเดินหนีกันไปหมดซึ่งลุงแท็กซี่คนหนึ่งก็ได้บอกว่าไม่มีใครที่อยากจะไปที่นั่นและเขาก็แนะนำว่าอย่าไปที่นั่นเลยก่อนที่จะพาพวกอดิเตียขึ้นรถไปส่งซึ่งระหว่างทางลุงแท็กซี่ก็ชวนคุยเรื่องบ้านที่พวกอดิเตียจะย้ายไปอยู่ว่าที่นั่นมีผีร้ายอยู่ทำเอาบันกูนี่กลัวเลยแต่อัญจารีก็บอกว่าเรื่องผีมันไร้สาระมันไม่มีอยู่จริงแต่ระหว่างทางรถแท็กซี่ก็ดันเกิดขัดข้องขึ้นมาทำให้พวกบันกูต้องเดินเท้าไปที่บ้านต่อหลังจากที่เดินทางมาถึงบ้านบันกูก็ตื่นเต้นใหญ่เลยที่บ้านใหญ่โตมโหฬารมากๆแต่ระหว่างที่นายหน้ากำลังเปิดประตูบ้านให้ประตูก็ได้ล็อกเองอัตโนมัติบันกูก็เลยพังกระจกและก็ให้นายหน้าไปเปิดบ้านให้ซึ่งระหว่างที่ทุกคนในบ้านกำลังเดินสำรวจบ้านอยู่อาดิเตียก็ถามนายหน้าถึงเรื่องข่าวลือมากมายที่เขาได้ยินมาว่าบ้านหลังนี้มีผี ซึ่งไอ้นายหน้าก็บอกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระเจ้าของบ้านหลังนี้เขาอยู่อเมริกาเขาดูแลบ้านหลังนี้มาตลอดก็ไม่เคยเจอเรื่องผิดปกติเลยระหว่างนั้นเองบันกุก็ได้ตะโกนขึ้นมาทำเอาทุกคนเนี่ยตกใจวิ่งไปหากันใหญ่พอทุกคนมาหาบันกุบันกุก็ได้บอกว่าข้างบนนี้กว้างมากๆกว้างพอที่จะให้เขาเล่นคริกเก็ตได้เลยเช้าวันต่อมาบันกุกับอัญจารีก็ได้มาส่งอดิเตียขึ้นเรือไปทำงานเพราะเขาเป็นกัปตันเรือต้องออกเดินทางไปทำงานเป็นเดือนๆแต่ไปที่โรงเรียนอัญจารีก็ได้พาบันกุมาหาผอ.ซึ่งไอ้ผอ.คนนี้เป็นคนที่ตะกละมากๆชอบเอามื้อกลางวันของเด็กนักเรียนมากินซึ่งคำถามแรกที่ผอ.ถามบันกุเลยก็คือที่บ้านทำอะไรมาให้กินทำเอาอัญจารีกับบันกุนี่งงเลยหลังจากนั้นผอ.ก็ได้พาบันกุไปแนะนำตัวให้นักเรียนในห้องได้รู้จักซึ่งก็มีเด็กคนหนึ่งหัวเราะล้อเลียนชื่อของบันกุทำเอาบันกุนี่ไม่ชอบขี้หน้ามากๆซึ่งผอ.ก็ได้บอกให้บันกุไปนั่งข้างๆเด็กคนนั้นซึ่งเด็กคนนั้นมีชื่อว่าโจโจ้ทำให้บันกุเนี่ยหัวเราะเยาะชื่อโจโจ้กลับทำเอาโจโจ้นี่หน้าบูดเลยหลังจากพักกลางวันโจโจ้ก็ได้มาหาเรื่องบันกุและทั้งสองคนก็มายืนมองหน้ากันและก็เข้าสู่ฉากเต้นโดนกันอย่างหล่อเท่ตัดไปที่บ้านระหว่างที่อัญจารีกำลังจัดครัวอยู่แอนโทนีก็ได้แอบมาขโมยของกินไปจนอัญจารีเธอจับได้เอาไม้ไล่ตีใหญ่เลยตัดไปที่โรงเรียนระหว่างที่กำลังเรียนศิลปะกันอยู่โจโจ้ก็ได้แกล้งทาสีละเลงไปที่งานของบันกุทำให้บันกุโมโหมากๆสาดน้ำหมึกใส่เสื้อของโจโจ้ก่อนที่บันกุจะนับถอยหลังแล้วน้ำหมึกก็ได้หายไปซึ่งบันกุก็ได้โม้ใหญ่เลยว่ามันเป็นน้ำหมึกล่องหนพ่อของเขาซื้อมาให้จากแอฟริกาซึ่งโจโจ้ก็ได้ท้าให้บันกุไปสาดหมึกใส่ลุงภารโรงเขาถึงจะยอมยกย่องบันกุหลังจากนั้นบันกุก็ได้แอบดักรอลุงภารโรงแต่พอจังหวะที่จะสาดก็ได้ไปสาดโดนผอ.ที่สวนมาพอดีซึ่งน้ำหมึกก็ไม่หายด้วยเพราะโจโจ้ได้แอบเปลี่ยนน้ำหมึกไปก่อนหน้านั้นทำให้ผอ.เรียกตัวอัญจารีมาพบเพื่อตักเตือนบันกุหลังจากนั้นอัญจารีก็ได้พาบันกุกับโจโจ้มาปรับความเข้าใจกันซึ่งบันกุก็ได้ชวนโจโจ้ไปเล่นที่บ้านของเขาแต่โจโจ้ก็รีบปฏิเสธและบอกว่าที่บ้านหลังนั้นมีผีกลับไปที่บ้านบันกุก็ได้ถามแม่ว่าบ้านของพวกเขามีผีจริงๆหรอซึ่งแม่ก็ได้บอกว่าที่นี่ไม่มีผีอะไรทั้งนั้นมีแต่ไอหัวขโมยแอนโทนีและผีมันก็ไม่มีอยู่จริงมีเพียงแค่เทวดาเท่านั้นหลังจากที่ทั้งสองคนแม่ลูกเข้านอนระหว่างนั้นเองบันกุก็ได้เห็นเงาอะไรบางอย่างลอยผ่านไปเขาจึงเดินตามหาและก็ไปหยิบไอศครีมในตู้เย็นมากินระหว่างนั้นเองเขาก็ได้เจอกับชายปริศนาในบ้านบันกุเลยตะโกนเรียกแม่บอกว่าใครไม่รู้อยู่ในบ้านซึ่งแม่ของเขาก็ไม่เชื่อคิดว่าบันกุคิดไปเองและก็พาบันกุขึ้นไปนอนบนห้องซึ่งในคืนนั้นบันกุก็คิดทบทวนว่าใครเป็นคนที่เขาเห็นเมื่อกี้นี้บันกุเลยเดินกลับไปข้างล่างและก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่เขาเจอเมื่อกี้ซึ่งบันกุก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะกลัวอะไรและก็ได้ถามว่าลุงคือแอนโทนีใช่ไหมซึ่งลุงก็ได้บอกว่าเขาเป็นผีแต่บันกุก็หัวเราะบอกว่าผีไม่มีอยู่จริงมีเพียงแค่เทวดาเท่านั้นหรือว่าลุงคือเทวดาแต่ตาลุงเนี่ยก็บอกว่าเขาเป็นผีและที่นี่เป็นบ้านของเขาแต่บันกุก็เถียงว่าที่นี่ก็เป็นบ้านของเขาก่อนที่จะแนะนำชื่อของตัวเองและถามลุงผีว่าชื่ออะไรลุงผีก็บ่นว่าไม่เห็นชื่อเขาที่หน้าบ้านหรือไง เขามีชื่อว่านาร์ทบันกุเลยขอเรียกลุงผีว่า Bhoothnath ซึ่ง Bhoothnath ก็รำคาญเลยแกล้งหลอกให้บันกุกลัว แต่บันกุกลับไม่กลัว แถมยังหัวเราะเยาะใส่อีกทำเอา Bhoothnath ได้เสีย self กันเลยทีเดียว เช้าวันต่อมาอัญจลีก็ได้ตื่นมาพบว่าบันกุลงมานอนอยู่ข้างล่าง ซึ่งบันกุก็ได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเขาได้เจอกับเทวดาด้วยตัดไปที่โรงเรียน บันกุก็ได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟัง ซึ่งเพื่อนๆก็บอกว่ามันเหมือนกับผีมากกว่าเทวดาอีกนะตัดไปที่บ้านระหว่างที่อัญจลีกำลังจัดบ้านอยู่แอนโทนีก็ได้แอบมาด้อมๆมองๆอยู่ อัญจลีเลยยื่นข้อเสนอ ให้เขาช่วยเธอทำความสะอาดบ้าน แล้วเดี๋ยวเธอจะให้ค่าจ้างกับแอนโทนีซึ่งระหว่างที่แอนโทนีกำลังกวาดใบไม้หน้าบ้านอยู่ Bhoothnath ก็ได้แกล้งเสกใบไม้มากองรวมกันทำเอาแอนโทนีนี่หลอนใหญ่เลย เปิดประตูเข้ามาในบ้านจนใบไม้ลอยเข้ามาเต็มบ้าน ซึ่งอัญจลีก็ได้บ่นแอนโทนีและก็ให้เขาช่วยเข็นของหน่อย แต่ระหว่างนั้นเอง Bhoothnath ก็ได้แกล้งแอนโทนีตบหัวไปมา และก็แกล้งทำให้แจกันหล่นจนแอนโทนีถูกอัญจลีไล่กระทืบในเย็นวันนั้นอัญจลีก็ได้โทรไปบ่นอดิเตียว่าเธอไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว เพราะเธอทำความสะอาดที่นี่ไม่ไหว ซึ่งบันกูก็ได้บอกแม่ว่าเขาจะให้เทวดาช่วยทำความสะอาดบ้านหลังนี้ให้ ในคืนนั้นบันกูก็ได้มาเจอกับ Bhoothnath อีกครั้ง ซึ่งบันกูก็ได้บ่น Bhoothnath ว่าทำไมเขาถึงได้สกปรกขนาดนี้ รวมไปถึงบ้านด้วย Bhoothnath ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ย้ายออกไปซะเลยสิ บันกูเนี่ยก็เลยยืนกรานบอกว่าพวกเขาควรจะทำความสะอาดบ้านหลังนี้ Bhoothnath เลยบอกว่าแกจะทำได้ยังไง ในเมื่อตัวแกสูงแค่สี่ฟุตสองนิ้วเอง บันกูเลยบอกว่าอย่าท้าเขานะ แค่เขาเป่าแค่ปุ๊ดเดียวเนี่ยใบไม้ในบ้านเนี่ยก็ปลิวออกไปทันที Bhoothnath ก็เลยบอกให้บันกูเนี่ยโชว์ให้เขาดูหน่อย ซึ่งพอบันกูเป่าให้ดูใบไม้กลับไม่ขยับแม้แต่ใบเดียว Bhoothnath เนี่ยก็เลยโชว์บ้างเป่าซะใบไม้เนี่ยปลิวออกไปจนหมดบ้านเลย ซึ่งบันกูก็เหลี่ยมจัดๆหลอกให้ Bhoothnath ช่วยทำความสะอาดบ้านให้ ไม่ว่าจะเป็นหยากไย่หรือจัดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆทำเอาลุง Bhoothnath นี่เซ็งกันเลยทีเดียว เช้าวันต่อมาหลังจากที่อัญจลีตื่นขึ้นมา ก็พบว่าบ้านของเธอสะอาดหมดจดก็นึกว่าเป็นฝีมือของแอนโทนีก็เลยให้เงินกับเขาไป หลังจากนั้นก็ได้เริ่มต้นวันใหม่อย่างมีความสุขบันกุกับ Bhoothnath ก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างที่บันกุกำลังเล่นคริกเก็ตอยู่ Bhoothnath ก็ได้มาแกล้งทำให้ลูกบอลลอยไปลอยมาจนถึงบันได ซึ่ง Bhoothnath ก็ได้แกล้งแห่ใส่บันกุทำให้เขาเนี่ยตกใจกลิ้งตกบันไดไปทำให้ Bhoothnath กับอัญจลีตกใจมากๆรีบมาดูอาการของเขาและก็พาเขาไปที่โรงพยาบาล ซึ่งพวกชาวบ้านแถวนั้นก็ได้บอกว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของผีบ้านหลังนั้นแน่ๆทำเอา Bhoothnath เนี่ยรู้สึกผิดมากๆที่ไปแกล้งบันกุแบบนั้น หลังจากเวลาผ่านไป คุณหมอก็ได้มาบอกอาการของบันกุว่าบันกุพ้นขีดอันตรายแล้วทำให้อัญจลีกับ Bhoothnath ดีใจมากๆ ซึ่งหลังจากที่บันกุตื่นขึ้นมา คุณหมอก็ได้ถามบันกุว่าทำไมถึงได้ตกบันได บันกุก็ได้ปกปิดความจริง บอกว่าเขาสะดุดเท้าตัวเองตกลงมา ซึ่งหลังจากที่หมอและอัญจลีออกไปจากห้อง Bhoothnath ก็มานั่งข้างๆบันกุและขอโทษ ขอให้บันกุให้อภัยเขาที่เขาเป็นสาเหตุที่ทำให้บันกุต้องตกบันได ซึ่งบันกูก็ไม่โกรธและก็ให้อภัยเขาตัดไปที่นายหน้า วีเจเจ้าของบ้านนาร์วิลล่าก็ได้โทรมาบอกนายหน้าว่าเขาจะกลับมาที่อินเดียอาทิตย์หน้าเพราะมีเรื่องสำคัญที่จะมาจัดการแต่ไปที่บ้านบุตนัชก็ได้มาปลุกบันกุให้มาทำแผลซึ่งระหว่างที่อัญจลีกำลังทายาให้ก็ทำเอาลู Bhoothnath นี่ลุ้นตามเลยหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาแปรงฟันตัดเล็บและก็ทำกิจกรรมด้วยกันจนกระทั่งวันที่บันกุไปโรงเรียนลู Bhoothnath เองก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่แบบหล่อเท่ซึ่งระหว่างที่บันกุวิ่งเข้าห้องเรียน Bhoothnath เนี่ยก็ได้เดินตามหาบันกุทั่วโรงเรียนเลยพอบันกุเห็น Bhoothnath เดินผ่านห้องเขาก็เลยแอบออกจากห้องมาหา Bhoothnath ระหว่างนั้นเองผอ.ก็เดินมาพอดี Bhoothnath เลยพาบันกุวับกลับเข้าไปในห้องซึ่งผอ.ก็เดินเข้ามาในห้องมาถามบันกุว่าเขาเห็นบันกุอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ซึ่งบันกุก็ปฏิเสธบอกว่าเขาไม่ได้ออกไปหลังจากนั้นผอ.ก็ได้เอาแซนด์วิชของบันกุมากินจนทำให้เขาเสียงเพลงขึ้นมาซึ่งหลังจากที่ผอ.ไปพูดกล่าวเปิดงานกีฬาสีก็พูดไม่รู้เรื่องทำเอานักเรียนและครูในโรงเรียนเนี่ยหัวเราะเยาะใหญ่เลยต่อมาที่งานกีฬาสีโจโจกับบันกูก็ได้แข่งกันซึ่งไม่ว่าจะแข่งกีฬาอะไรบันกูก็แพ้ให้กับโจโจ้ตลอดทำให้บันกูเซ็งมากบอกให้บุชนัชช่วยใช้พลังทำให้เขาชนะหน่อยแต่บุชนัชก็บอกว่าไม่เราจะไม่โกงในการแข่งกีฬาเด็ดขาดบันกูเลยบอกว่าถ้างั้นเขาจะไม่แข่งแล้วบุชนัชเลยสอนข้อคิดให้กับบันกูว่าเคยเห็นมดไหมเวลาที่เราเอาอะไรไปขวางมันมันจะทำยังไงมันจะเดินไปอีกทางถ้าเราไปขวางมันอีกมันก็จะเดินไปอีกทางเรื่อยๆขนาดมดตัวน้อยยังไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคเลยทำไมบันกูที่ตัวโตกว่ามดหลายเท่าถึงได้ยอมแพ้ล่ะนายจะต้องชนะด้วยฝีมือและความพยายามของนายเองเลยทำให้บันกูคิดได้และกลับไปแข่งกีฬาอีกครั้งจนสุดท้ายบันกูก็สามารถเอาชนะโจโจ้และขึ้นไปที่หนึ่งได้สำเร็จในเย็นวันนั้นโจโจ้ก็ได้วางแผนจะทำกับดักให้บันกูตกลงไปในบ่อน้ำซึ่งระหว่างนั้นเองเขาก็ได้พลัดตกลงไปข้างล่างทำให้เพื่อนๆทุกคนรีบวิ่งหนีออกไปอืมเพื่อนรักจริงๆระหว่างนั้นเองบันกูก็ได้ผ่านมาพอดีโจโจ้เลยบอกให้บันกูช่วยพาเขาขึ้นไปทีบันกูเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปตามแม่โจโจ้มาให้ซึ่งโจโจ้ก็ห้ามไว้เพราะถ้าแม่เขารู้แม่จะต้องฆ่าเขาแน่ๆบันกูเลยถามว่าจะให้เขาช่วยยังไงโจโจ้เลยบอกให้บันกูให้เทวดามาช่วยเขาทีก่อนที่จะสารภาพผิดว่าที่จริงแล้วเขาจะแกล้งให้บันกูตกลงมาข้างล่างเพื่อพิสูจน์ว่าบันกูมีเทวดาคุ้มครองจริงๆไหมทำให้บันกูโมโหมากๆจะเดินออกไประหว่างนั้นเองบุตนาชก็มาพอดีก็ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นบันกูเลยเล่าให้ฟังว่าโจโจ้จะแกล้งเขาให้ตกลงไปในบ่อแต่ดันพลาดตกลงไปซะเองเขาเลยจะปล่อยให้โจโจ้อยู่ในนี้ทั้งคืนซึ่งโจโจ้ก็ตะโกนขึ้นมาว่าเขาขอโทษ Bhoothnath เลยบอกกับบันกูว่าบันกูควรที่จะเรียนรู้การให้อภัยก่อนที่จะใช้เวทมนต์ทำให้แขนของบันกูยืดออกมาอย่างกับลูฟี่และก็ดึงตัวโจโจ้ขึ้นมาซึ่งบันกูก็ได้บอกโจโจ้ว่าให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับและทั้งสองคนก็ได้สนิทกันมากขึ้นต่อมาที่โรงเรียนเรื่องเทวดาของบันกูก็ได้แพร่กระจายไปทั่วทำให้ผอ.เรียกตัวอัญจลีมาพบเพื่อตักเตือนว่าบันกูได้กุเรื่องนี้ไปทั่วโรงเรียนถ้าบันกูยังพูดเรื่องพวกนี้อีกเขาจะไล่บันกูออกตัดไปที่บ้านอัญจลีก็ได้คุยกับบันกูเรื่องเทวดาที่เขาพูดถึงซึ่งบันกูก็ยืนยันว่าเทวดาคนนั้นมีอยู่จริงเลยจะให้ Bhoothnath แสดงตัวให้เขาเห็นแต่ Bhoothnath กลับไม่ยอมแสดงตัวออกมา ทำให้อัญจลีโมโหตบหน้าบันกุไปหนึ่งที ซึ่งบันกุก็งอน Bhoothnath กับแม่มากๆ ทั้งสองคนก็เลยร้องเพลงตามง้อ จนกลับมาคืนดีกันได้สำเร็จ กลับไปที่งานโรงเรียน บันกุกับโจโจ้ก็ได้ทำการแสดงละครเวทีทำเกี่ยวกับเรื่องราวที่เขาได้พบเจอกับ Bhoothnath ซึ่งระหว่างที่กำลังแสดงกันอยู่ แม่ของโจโจ้ก็ได้คุยกับอัญจลี บอกว่าบันกุใส่เสื้อผ้าเหมือนกับลุงคาลิชนาธซึ่งอัญจลีก็งงว่าคาลิชนาธคือใคร แม่ของโจโจ้เลยบอกว่าบ้านที่พวกอัญจลีอยู่ตอนนี้เป็นบ้านของลุงคาลิชนาธและเขาก็เป็นผีที่คนแถวนี้รู้ดีว่าเฮี้ยนขนาดไหน เลยทำให้อัญจลีเนี่ยปะติดปะต่อเรื่องได้ แล้วรู้ทันทีว่าเทวดาที่บันกุเจอทุกๆวันก็คือลุงคาลิชนาธนั่นเองกลับไปที่วีเจหลังจากที่เขากลับมาอินเดีย เขาก็ได้คุยกับนายหน้าว่ามีเจ้าสัวคนหนึ่งสนใจที่จะซื้อบ้านนาร์วิลล่า ซึ่งนายหน้าก็บอกว่าตอนนี้มีครอบครัวอาศัยที่นาร์วิลล่าแล้ว ซึ่งเจ้าสัวก็ไม่สนใจ บอกว่าพอเขาไปถึง ถ้าเขาเกิดชอบขึ้นมา เดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องทุกอย่างเอง ซึ่งพอพวกเจ้าสัวไปถึงบ้าน มันก็ได้ทำให้ Bhoothnath โมโหมากๆ ตะโกนไล่ทั้งบ้านนี่สั่นลมพัดอย่างบ้าคลั่งทำเอาซะพวกเจ้าสัวในวิ่งหนีไปกันหมด หลังจากนั้น Bhoothnath ก็ได้แสดงตัวให้อัญจลีได้เห็น และเล่าเรื่องราวความเป็นมาของบ้านหลังนี้ให้ฟัง ว่าเมื่อก่อนเขามีครอบครัวที่สงบสุขอยู่ที่นี่ มีเขาภรรยาและลูกชายที่ชื่อว่าวีเจซึ่งหลังจากที่วีเจได้โตขึ้น เขาก็ได้ทำงานที่เมืองนอก ซึ่งในทุกๆวัน แม่ของเขาก็นั่งรอคอยให้ลูกชายของตัวเองกลับมา แต่ลูกชายก็ไม่เคยกลับมาเลย Bhoothnath เลยโทรไปหาวีเจว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้าน ซึ่งวีเจก็บอกว่าเขาไม่ว่าง ไว้เขาจะโทรกลับไปที่หลัง แต่สุดท้ายเขาก็ไม่โทรกลับมา ปล่อยให้ทั้งพ่อและแม่ต้องนั่งรอด้วยความเสียใจ จนกระทั่งมันได้สายเกินไปเพราะแม่ได้จากไปแล้วทำให้วีเจและลูกชายมากอดขอโทษบุตนาช หลังจากนั้นบุตนาชก็ได้สนิทสนมกับหลานชายมากๆ ซึ่งระหว่างที่เขากำลังเล่นกับหลานชายอยู่ ก็ได้พบว่าลูกชายของเขาจะขายบ้านหลังนี้ให้กับคนอื่น ซึ่งมันก็ทำให้ Bhoothnath โมโหมากๆ ไล่พวกเจ้าสัวออกไป และบอกกับลูกชายว่าเขาจะไม่ขายบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำต่างๆ มากมาย และเขาอยากให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันที่นี่ แต่อีลูกสะใภ้ก็ได้บอกว่าพวกเขาจะไม่อยู่ที่นี่ เพราะพวกเขาจะย้ายกลับไปอยู่ที่อเมริกา Bhoothnath เลยบอกให้ลูกชายกลับไปทำงานซะ ส่วนเขาจะอยู่ที่นี่เองคนเดียว ก่อนที่จะเดินไปร้องไห้อยู่ในห้อง ซึ่งอีลูกสะใภ้ก็ได้บอกวีเจว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องพา Bhoothnath ไปอเมริกาด้วย ส่วนลูกชายก็ได้บอกกับวีเจว่าเขาไม่อยากจะไปจากที่นี่ เช้าวันต่อมาวีเจก็ได้มาหาพ่อ และบอกว่าเขาจะกลับอเมริกาทำให้ Bhoothnath ตามตื้อไม่อยากจะให้วีเจจากไป ส่วนหลานชายก็ได้มากอด Bhoothnath บอกว่าไม่อยากจะไปจากคุณปู่ทำให้อีลูกสะใภ้โมโห กระชากตัวลูกชายออกไป และทั้งสามคนก็ได้เดินออกไปจากบ้านทิ้ง Bhoothnath ไว้คนเดียว ซึ่ง Bhoothnath ก็จะวิ่งตามลูกชาย ก็ได้สะดุดบันไดตกลงมา และวิ่งตามมาหน้าบ้าน แต่วีเจก็ขึ้นแท็กซี่ออกไปแล้ว พอ Bhoothnath เดินกลับมาในบ้าน ก็พบศพของตัวเอง เลยทำให้เขารู้ว่าเขาได้ตายไปแล้ว ซึ่งหลังจากที่ทุกคนได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ทุกคนก็พากันร้องไห้ อัญจลีเลยถาม Bhoothnath ว่าทำไมเขาถึงไม่อภัยลูกชายของตัวเอง เลยทำให้ Bhoothnath โมโห บอกว่าเขาจะไม่ยกโทษให้ ถึงลูกจะทิ้งเขาไป แต่เขาจะไม่มีวันทิ้งบ้านหลังนี้ และเขาก็จะให้ครอบครัวของบันกุอยู่ที่นี่ได้เท่านั้น เช้าวันต่อมาอาดิเตียก็ได้กลับมาที่บ้านทุกๆคนเนี่ยก็เล่าเรื่องราวของ Bhoothnath ให้ฟังทำเอาคุณพ่อนี่อึ้งไปเลย หลังจากนั้นพวกเขาก็เลยไปถามหลวงพ่อว่าจะทำยังไง ให้วิญญาณของ Bhoothnath ไปสู่สุคติ หลวงพ่อเลยบอกว่าพวกเขาควรจะทำพิธีกรรม ส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีพิธีนี้จะสำเร็จได้จะต้องมีลูกชายของผู้ตายมาร่วมด้วย หลังจากนั้นอดิเตียก็ได้มาหลอกบันกุว่าพรุ่งนี้เขาจะจัดงานวันเกิดให้กับ Bhoothnath ทำให้บันกุดีใจมากๆ วิ่งขึ้นไปบอก Bhoothnath ให้ฟัง ซึ่ง Bhoothnath ก็รู้ดีว่าพิธีนี้คืออะไร เช้าวันต่อมาหลวงพ่อก็ได้มาทำพิธีกับ Bhoothnath ซึ่งระหว่างนั้นเองวีเจก็ได้เข้ามาร่วมพิธีด้วย ซึ่งเขาก็ได้เดินไปดูเก้าอี้ตัวโปรดของพ่อ และไปกอดรูปภาพของแม่ ก่อนที่จะไปร่วมพิธีสวดมนต์ให้พรกับพ่อแม่ของเขา ซึ่งพอบันกุหันหลังกลับมา ก็พบว่า Bhoothnath ได้สลายหายไปแล้วทำให้บันกุตกใจมากๆ บอกกับพ่อว่าเขาไม่เห็น Bhoothnath แล้ว ในคืนนั้นบันกุก็ได้มองขึ้นไปบนฟ้า และก็ได้เห็น Bhoothnath อยู่บนฟ้า Bhoothnath ก็ได้บอกกับบันกุว่าเทวดาของฉัน ก่อนที่จะหายไป ปล่อยให้บันกุร้องไห้หา Bhoothnath บอกให้ Bhoothnath กลับมา เช้าวันต่อมา ระหว่างที่บันกุกำลังจะไปโรงเรียน Bhoothnath ก็ได้กลับมาหาเขาอีกครั้ง และบอกว่าเขาจะกลับมาอยู่กับบันกุตลอดไป ก่อนที่จะมองมาที่กล้อง และบอกว่าคุณอย่าไปบอกใครเรื่องนี้นะ และหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสาม คะแนน ส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งคนดูได้ไป ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป หกจุดห้า คะแนนเลยครับผม ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นหนังในวัยเด็กอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆ ตอนนั้นผมจำได้เลยว่าผมเนี่ยมีแบบเป็นแผ่นพากย์ไทยด้วยนะ ดูแล้วแบบซึ้งมากๆ แต่มันจะซึ้งกว่านี้นะถ้า Bhoothnath เนี่ยไปสู่สุคติแล้วก็ไม่กลับมาเลย มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ก็เอาเถอะครับ เพราะหนังเรื่องต่อไปที่ผมจะมาสปอยให้ฟังก็คือเรื่อง Bhoothnath Return ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะรับชมภาคสองต่อแล้วล่ะก็ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วย โอเค ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ